ว้าว โอ้มันขาว วันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหา ไฟเครื่องยนต์โชว์อีกหนึ่งจุดนะที่เป็นบ่อยนะสำหรับไฟเครื่องยนต์โชว์คือ เป็นที่เซ็นเซอร์ โอ ทู มันสกปรกนะมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับสำหรับ Nissan Almera นะของผมนะ นี่นะ มันจะอยู่ด้านในนี้เดี๋ยวนู่นนู่นนู่นอ่ามันจะมีเห็นไหมเอออยู่ตรงนู้นเห็นไหม มีสายเซ็นเซอร์อยู่ เดี๋ยว จะถอดกันด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นะถอดเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้นะเพิ่งได้มาหยกๆฮะสั่งมาวันเดียวครับราคา หกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะนี่ได้มาตัวนี้เป็นเหล็ก ซี อาร์ วี อย่างดีเนาะเห็นนะ นี่ขนาดยี่สิบสองมิลนะ อ่าเดี๋ยวจะเสียบเข้าตรงนี้ไปดู นี่ฮะตรงนี้ นี่คือเซ็นเซอร์ โอ ทู เนาะไม่เคยถอดล้างเลย อ่าส่วนมากก็จะล้างแค่ EGR สกปรกนะอันนี้เหลือเซ็นเซอร์ โอ ทู ได้อุปกรณ์มาแล้ว ก่อนอื่นเราต้องถอดชุดกรองอากาศออกก่อนนะครับผม วิธีการถอดก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับผม ทำไมต้องถอดก็เพราะว่าออกซิเจนเซนเซอร์อยู่ด้านล่างเนาะมันเกะกะนะมันถอดลำบากมากๆเลยถ้าใครไม่เคยถอดล้าง EGR ล้างปีกผีเสื้อ เอ โฟร์ นะครับก็จะลำบากนิดนึงเนาะ <laughs> ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะทุกคนแต่สำหรับผมแล้วถอดออกบ่อยมากๆเลย อ่าพอถอดออกมาแล้วก็เห็นไหมมันจะใส่ประแจเข้าไปได้ง่ายมากๆนะทุกคนเห็นไหมนี่ใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนอื่นก็อย่าลืมถอดปลั๊กเซนเซอร์ โอ ทู เซนเซอร์ด้วยนะอ่าอยู่ด้านล่างตรงนั้นนะครับผม แล้วก็ใส่ประแจบล็อกเข้าไปได้เลยเนาะ ครั้งแรกที่ถอดก็จะแน่นมากๆนะไม่เคยถอดเลยโอ้โห สุดๆจริงๆบอกได้เลยว่าแน่นมาก โอ้โห โคตรแน่นเลย จะถอดได้ไหม โอ้โห ทุกคน แม่งแน่นมาก โอ้โห เอาไม่อยู่ Oh no! โอ้โห แน่นจริงๆเลย ไปแล้วถอดเลยแล้ว ดูนะทุกคนโหกว่าจะถอดได้โคตรแน่นนะ ตั้งแต่ซื้อรถมาสิบกว่าปีนะ โหนี่แสนแปดแล้วนะรถผมอะ ไม่เคยถอดล้างเลยนะแล้วก็ ไฟเครื่องยนต์โชว์มันก็ขึ้นโชว์ดีจังโหไหนขอดูหน่อยนะทุกคน ว้าว โหมันขาวอย่างนี้เลยเหรอ ไหนทุกคนเห็นไหม นี่ โอ้นี่เหรอ เนี่ยทุกคนมันขาวอย่างนี้นะ โห เดี๋ยวเราจะไปล้างกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดกันนะฮะ ด้วยตัวนี้นะมาดูว่ามันจะออกดีไหมฮะทุกคนไปไปดูกันได้เลยครับผม สรุปคือใช้น้ำยาตัวนี้ล้างไม่ได้นะทุกคนต้องเป็นน้ำยาชนิดพิเศษเนาะ มันไม่ออกครับเนี่ยสงสัยต้องแช่เนาะ คือมันต้องแช่ด้วยน้ำยานะครับผมเดี๋ยวมันจะมีหลายอย่างนะเดี๋ยวผมจะลองแช่ดูนะ นี่เขาบอกว่าใช้เป็ดหรือว่าพริกซอก็ได้ในการแช่ไว้นะทำความสะอาดได้เดี๋ยวลองจะลองดูนะครับว่า มันจะออกไหมนะ อ่า ใส่เลยนะฮะ เปิดแล้วก็เทใส่เลยดูสิ นะใส่ไปเลยนะ นะเห็นไหมเดี๋ยวจะแช่ไว้ ว่ามันจะใช้ได้ไหม เฮ้ยมันกัดว่ะทุกคน เออว่ะมันกัดว่ะโหมันกัดจิ๊บๆเลยเห็นไหมเสือเสือจะเสียไว้เนี่ย เออเว้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะแช่ไว้อย่างนี้นะ เนี่ยทุกคนหลังจากแช่ไว้ ก็ออกดีอยู่เหมือนกันเนาะแค่นี้ขัดมันหน่อย ไฟ ใช้ได้ แจ่มเลยโอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะเดี๋ยวปล่อยให้แห้งก่อนนะครับผม ได้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวลองใส่ดูว่าจะใช้งานได้ไหมสำหรับเซ็นเซอร์ โอ ทู ตัวบนตัวนี้เนาะ อ่า ไป แล้วเราจะประกอบใส่ที่เดิมนะตรงนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็หมุนไป หมุนไปจนกว่ามันจะเสร็จเนาะแล้วค่อยใช้ประแจเนาะหมุนไปเรื่อยๆอ่าใช้ประแจบล็อกตัวนี้เนาะในการขันนะครับผม นี่ใส่เข้าไปเลย เออแบบนี้ ครับผมอ่า ใส่ให้ตรงล็อก นี่นะ อ่า ใช้ชุดบล็อกตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปเหมือนเดิมเนาะตอนเหมือนตอนถอดออกมาครับผม ขันให้แน่นเลยนะ โอเคขันให้แน่นเนาะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่สาย เสร็จแล้วใส่สายเซ็นเซอร์ไว้เหมือนเดิมเนาะ นี่นะ ใส่แบบนี้ อ่าตัวนี้ก็ใส่เข้าไป ที่เดิม เซ็นเซอร์ที่เดิมเนาะใส่แก๊กเข้าไปแบบนี้เลยครับผมอย่าให้มันหลุดเนาะ อ่าเป็นอันเรียบร้อยแล้ว สำหรับการ ถอด เซ็นเซอร์ โอ ทู มาล้างนะทุกคนที่เหลือก็จะประกอบ ปีกผีเสื้อเข้าไปตรงนี้ นะแล้วก็ประกอบอีก ฝาต่างๆ